ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะมาสรุปนะครับนิยายปี 2 เล่มที่ 2 ครับ อารัมภบทนะครับ เด็กโปรเจกต์ไวท์รูมรุ่นที่ 5 รู้สึกเกลียดชังไอโนโคจิซึ่งเป็นรุ่นที่ 4 อย่างมาก นั่นก็เพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็มักจะถูกนำไปเปรียบเทียบว่าด้อยกว่ารุ่นที่ 4 เสมอ ทั้งๆที่พวกเขาก็เป็นอันดับหนึ่งในรุ่นของตนด้วยกันทั้งคู่ แต่แล้วนะครับโอกาสก็มาถึงไอโนโคจิได้ทรยศและหนีออกจากไวท์รูมไป ซึ่งน่าทำให้รุ่นที่5เนี่ยคิดจะใช้โอกาสนี้นะครับในการเอาชนะรุ่นที่ 4 บทที่1นะครับในห้องเรียนนะครับยูคิมุระได้เถียงกับกลุ่มเพื่อนๆนะครับเรื่องที่คะแนนคณิตศาสตร์นั้นได้เต็มนั้นแทบเป็นไปไม่ได้เพราะโจทย์ปัญหานั้นแม้แต่ยูคิมุระยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำอิจิโนเซะและซากายงินะครับก็ยังไม่สามารถทำได้เต็มเคนะครับบอกว่าไอโนโคจิอาจเป็นอัจฉริยะด้านคณิตศาสตร์ตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ชิโนฮาระบอกว่าไม่แน่ไอโนโคจิอาจจะโกงเช่นแฮกเข้าไปขโมยข้อสอบนะครับเมื่อไอโนโคจิกลับมาถึงห้องเรียนนะครับโฮริกิตะเนี่ยขออธิบายเรื่องนี้นะครับเธอบอกว่าทั้งหมดเป็นคำสั่งของเธอที่ไอโนโคจินั้นแอบเก็บซ่อนความสามารถเอาไว้ โดยเหตุผลนะครับเพื่อไม่ให้คนอื่นเนี่ยรับรู้และเพ่งเล็งไอโนโคจิเป็นเป้าหมาย และเก็บเอาไว้ใช้ยามจำเป็นนั่นเองยูคิมุระนะครับไม่ว่ายังไงก็ไม่ยอมรับ แต่ก็หาเหตุผลอะไรมาแย้งไม่ได้ หลังจากอธิบายเรียบร้อยนะครับยูคิมุระเข้ามาถามไอโนโคจิว่าไม่ไว้ใจเขาหรือไง ถึงได้ปิดเรื่องนี้เอาไว้นะครับไอโนโคจิบอกว่าเพราะเขาไว้ใจถึงไม่ได้พูดออกไป สุดท้ายนะครับก็คืนดีกันได้ ในเย็นวันนั้นนะครับกลุ่มของไอโนโคจินะทานข้าวกันที่ห้างนะครับและไอโนโคจิมาคนแรกเจอเข้ากับอิจิโนเซะและคันซากินะครับได้เข้ามาทักทายเรื่องที่ได้คะแนนสอบเต็มนั่นเองคันซากินะพยายามจะมาเค้นถามความสามารถของไอโนโคจิแต่อิจิโนเซะเนี่ยไล่คันซากิไป และขอคุยกับไอโนโคจิเนียนๆนั่นเองนะครับไอโนโคจินะเตือนให้เธอเนี่ยระวังตัวให้ดีนะครับเรื่องเพื่อนร่วมห้องอิจิโนเซะบอกว่าเธอจะปกป้องทุกคน และถ้ามีใครโดนไล่ออกแล้วก็เธอเนี่ยเป็นคนแรกนะครับที่จะโดนไล่ออกจากห้อง แต่ไอโนโคจิบอกว่าเขาไม่มีทางยอมให้อิจิโนเซะเนี่ยโดนไล่ออกแน่นอน ไม่ว่าเธอต้องการแบบนั้นก็ตามนะครับ ซึ่งทำให้อิจิโนเซะเนี่ยเขินและเธอบอกว่าถ้าไอโนโคจิว่าอย่างนั้นนะครับจะไม่ออกก็ได้ สุดท้ายนะพอกลุ่มของไอโนโคจิมาถึงอิจิโนเซะเนี่ยก็รีบหนีไปซากุระที่หึงสุดๆนะก็รีบเข้ามาถามนะคุยอะไรกันไอโนโคจิจึงเนียนๆบอกว่าคุยเรื่องคะแนนสอบที่ได้เต็มนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับซูโดได้เข้ามาทักทายไอโนโคจิและถามเรื่องที่ไอโนโคจิเนี่ยแอบเก็บซ่อนพลังการต่อสู้เอาไว้ด้วยนะครับซูโดได้เข้ามาจับที่กล้ามต้นแขนของไอโนโคจิและรู้นะครับว่ามันไม่ใช่กล้ามเนื้อของคนธรรมดาทั่วไป ซึ่งมันเป็นกล้ามเนื้อที่คนได้ฝึกฝนมาอย่างเป็นพิเศษซูโดนะครับนึกไปถึงตอนที่วัดพลังบีบมือตอนกีฬาสีถามว่าตอนนั้นแกล้งเอามือสินะไอโนโคจิบอกว่าเขาไม่อยากเป็นที่โดดเด่นนั่นเองเลยแกล้งทำให้เหมือนเด็กมัธยมทั่วไปซูโดบอกว่านะครับเขาพอเข้าใจความรู้สึกของยูคิมุระดี และบอกว่าถ้าเป็นบาสแล้วก็ไม่แพ้แน่นอนครับจากนั้นนะครับซูโดก็ถามเรื่องของโฮริกิตะซึ่งไอโนโคจิก็บอกว่าพวกเขานั้นไม่ได้เป็นแฟนกันซูโดบอกว่าไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่นะครับแต่ไอโนโคจิบอกว่าถ้าเขาคบกับโฮริกิตะจริงๆแล้วจะบอกแน่นอน บทที่2นะครับหลังจากนั้นนะครับเวลาก็ผ่านไปนะครับแอป OA เนี่ยได้ถูกอัปเดตใหม่ไอโนโคจินะมีคะแนนด้านวิชาการเนี่ยเป็นเกรด A และเกรดรวมทั้งหมดเป็น B นั่นเอง แต่คนที่พัฒนาการมากสุดเป็นซูโดนะครับซึ่งเทียบกับตอนเข้าเรียนใหม่ๆนะครับพัฒนาไปไกลมาก หลังจากนั้นนะครับได้คุยกับโฮริกิตะนะเรื่องการสอบของเด็กปี1ว่าการไล่ไอโนโคจิออกแลกกับพอย20 ล้านเนี่ยมันแปลกเกินไปนะครับไอโนโคจิบอกว่านั่นอาจจะไม่ใช่การสอบ แต่มีใครสักคนเนี่ยที่ให้ค่าหัวเขาถึง 20 ล้านก็ได้ และคนที่น่าจะทำแบบนั้นได้ตอนนี้ก็มีคนเดียวคือประธานนักเรียนนางโมะ จากนั้นนะครับก็คุยกันเรื่องที่จะเข้าสภานักเรียนนะครับโฮริกิตะถามไอโนโคจิว่าจะให้เธอเข้าไปทำอะไรไอโนโคจินะครับบอกว่าอยากเห็นสิ่งที่นางโมกำลังจะทำคนรุ่นใหม่นโยบายใหม่ดีไม่ดีนะครับต้องรู้ที่ผลลัพธ์จากนั้นนะครับค่อยตัดสินอีกทีเพราะถ้าหากแค่จัดการกับนางโมมันง่ายอยู่แล้วนะครับโดยโฮริกิตะเนี่ยให้ไอโนโคจิตามมาด้วยตอนที่เธอจะไปสมัครเข้าสภานักเรียนจากนั้นนะครับหลังเลิกเรียนถึงเวลาที่จะไปหาประธานนักเรียนนางโมซึ่งไอโนโคจิได้ให้อาจารย์ไปนัดให้แล้วนะครับเมื่อไปถึงนะครับโฮริกิตะเนี่ยก็พูดทันทีนะว่าเธอมาวันนี้เพราะต้องการเข้าร่วมสภานักเรียนโดยในระหว่างนั้นนะครับไอโนโคจินะก็คอยตรวจท่าทีของนางโมว่ามีปฏิกิริยาอะไรเกี่ยวกับค่าหัว 20 ล้านไหมนางโมถามถึงเหตุผลว่าทำไมโฮริกิตะถึงอยากเข้าร่วมโฮริกิตะนะครับบอกไปว่าเพราะคืนดีกับพี่ชายนะครับซึ่งตอนนี้อยากเดินตามรอยพี่ชายนางโมนะครับยินดีต้อนรับโฮริกิตะและขอจับมือนะครับจากนั้นนะครับนางโมก็บอกว่าประธานนักเรียนทุกรุ่นเนี่ยจบการศึกษาจากห้อง A นะครับโฮริกิตะเลยบอกว่ามีปัญหานะครับเธอบอกว่าห้องของเธอเนี่ยก็จะจบการศึกษาในฐานะห้อง A เช่นเดียวกันจากนั้นนะครับนางโมหันมาหาไอโนโคจิและชวนเข้าสภานักเรียนด้วยเพราะเรียนดีนะครับไอโนโคจิปฏิเสธเพราะไม่อยากเสียเวลามีค่านะครับที่จะได้ไปหาเคนั่นเองนางโมนะครับถามรองประธานคิริยามะนะว่าทำไมถึงมาเข้าร่วมการสัมภาษณ์ครั้งนี้ปกติไม่สนใจนะครับคิริยามะนะตกใจสะดุ้งและบอกว่าเขาแค่สนใจทั้งคู่ว่ามีเรื่องอะไรกันแน่เพราะไม่ใช่เรื่องปกตินั่นเองไอ้นักโคจินะดูรองประธานนักเรียนนะและคิดว่าหมอนี่คงยอมแพ้ไปแล้วแน่นอนหากเขาเนี่ยยังไม่ยอมแพ้นะครับเขาเนี่ยก็พอจะช่วยได้อยู่หรอกนางโมนะครับบอกกับไอ้นักโคจิว่างานของสภานักเรียนเนี่ยเบาลงแล้วพอที่เขาเนี่ยจะลงไปเล่นกับเด็กปี 2 ได้แล้วไอ้นักโคจินะถึงขายพวกอิจิโนเซะสกายงิริวเอ็นนะครับว่าไปเล่นกับพวกนั้นเนี่ยคงจะดีใจมากนะครับจากนั้นนะนางโมเนี่ยก็ให้โฮริตาอยู่ต่อเพื่อจะได้แนะนำตัวให้กับสมาชิกสภานักเรียนทุกคนส่วนไอ้โคจินะหมดธุระเรียบร้อยจึงรีบกลับห้องนะไปหาเคทันที เมื่อไอโนโคจิออกจากห้องของสภานักเรียนนะครับเขาก็เห็นข้อความของเคในมือถือเคนะครับกำลังรอไอโนโคจิอยู่และถามว่าไปหาตอนนี้เลยได้ไหมนะครับไอโนโคจิตอบว่าได้จากนั้นนะครับไอโนโคจิก็รีบตรงดิ่งกลับห้องและหลังจากนั้นไม่กี่นาทีเสียงเคาะประตู3ครั้งนะครับก็ดังขึ้นซึ่งนั่นแน่นอนนะครับเป็นรหัสลับของเคนั่นเองนะครับไอโนโคจิจึงรีบออกไปเปิดประตูในทันทีเคบอกว่าเคเนี่ยตื่นเต้นสุดๆนั่นก็เพราะว่ามีลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้น4พอดีเกือบจะถูกเห็นแล้วนะครับแต่ไอโนโคจิบอกว่าปิดเรื่องไปตลอดไม่ได้อยู่แล้วน่าจะประกาศไปเลยนะครับจากนั้นนะครับเคก็เข้ามาในห้องไอโนโคจิรีบล็อกประตูหลายชั้นอย่างแน่นหนาเพื่อไม่ให้มีคนบุกเปิดประตูเข้ามานะครับและยังนำรองเท้าของเคเนี่ยไปเก็บในตู้ใส่รองเท้าด้วยหลังจากเคเข้าไปนะครับเธอก็รีบลงไปนั่งบนเตียงนุ่มๆนะครับของไอโนโคจิไอโนโคจิถามเคว่าจะกินอะไรไหมนะครับเคบอกว่าเดี๋ยวเธอทำเองเพราะมือของไอโนโคจิเจ็บอยู่เคบอกว่าเธอจะดื่มชาแล้วไอโนโคจิเอาอะไรไอโนโคจิบอกว่าเอาเหมือนเคก็ได้เคบอกว่าไม่เชื่อใจเธอหรอเอาอย่างอื่นสินะครับไอโนโคจิเลยบอกว่างั้นเอากาแฟละกันจากนั้นนะครับเคก็ไปชงกาแฟนะครับระหว่างนั้นนะครับเคพูดว่าอยากบอกทุกคนเรื่องที่พวกเราคบกันแต่มันบอกลำบากนั่นเพราะว่าไอโนโคจิในตอนนี้กำลังเป็นคนดังเพราะทำคะแนนสอบคณิตศาสตร์ได้เต็มนั่นเองนะครับเธอไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยคิดว่าเธอมาคบกับไอโนโคจิเพราะเรื่องคะแนนสอบแต่ไอโนโคจิก็บอกว่าไม่เห็นจะเป็นไรเลยนะครับ จากนั้นนะครับเคก็นำกาแฟมาเสิร์ฟนะครับไอโนโคจิบอกให้เคเนี่ยเอาหนังสือมาเปิดไว้นะครับเพื่อทำให้เนียนนั่นเองนะครับที่ทำแบบนี้เพื่อมีเหตุฉุกเฉินนะครับเกิดใครเข้ามานั่นเอง จากนั้นนะครับทั้งสองเนี่ยก็หาเรื่องราวต่างๆมาพูดคุยกันเรื่องที่เกิดขึ้นใน Golden Week แต่ละวันนั่นเองเคได้โชว์รูปถ่ายของตัวเองมากมายในมือถือนะว่าเธอไปเที่ยวอะไรกับใครที่ไหนมาบ้างทำให้ไอโนโคจินะครับเข้าใจเรื่องความรักมากขึ้น แต่หลังจากนั้นนะหมดเรื่องคุยแล้วทั้งสองคนเนี่ยเงียบและสบตากันนั่นเองสายตาทั้งคู่นะบ่งบอกถึงความรู้สึกเดียวกันไอโนโคจิและเคเนี่ยขยับเข้าหากันทีละเล็กทีละน้อยนะระหว่างที่กำลังจะจูบกันนั่นเองนะฮะก็มีเสียงกริ่งดังขึ้น ไม่ได้ถูกขัดจังหวะนะแต่เมินไปก็ไม่ดีนะครับไอโนโคจิจึงรีบไปเปิดประตู ซึ่งคนที่มาขัดจังหวะนะครับก็คืออิจิกะนั่นเองนะครับอิจิกะนะครับส่งเสียงนะครับแล้วก็พร้อมกับรอยยิ้มปีศาจออกมาเรียกไอโนโคจิไอโนโคจิบอกว่าเธอเนี่ยมาที่หอได้ยังไงอิจิกะนะบอกว่าเธอเนียนเกาะรุ่นพี่ปี2คนอื่นเข้ามาไอโนโคจิพยายามนะครับไล่อิจิกะออกไปแต่ไม่ยอมไปสักทีนะครับสุดท้ายนะครับอิจิกะจึงบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคู่สอบของซูโดดังนั้นไอโนโคจิเนี่ยยังมีสัญญาที่ต้องทำอาหารให้เธอด้วยไอโนโคจิพยายามที่จะปฏิเสธกลับไปนะและบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เตรียมวัตถุดิบสำหรับทำอาหารมาอิจิกะนะครับก็เหมือนจะรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะเธอเลยได้นำถุงพลาสติกที่เต็มไปด้วยวัตถุดิบทำอาหารมาอิจิกะนะครับถามว่าไม่อยากให้เธอเข้าไปในห้องขนาดนั้นเลยเหรออยู่กับสาวใช่หรือเปล่าไอโนโคจิพยายามจะเนียนนะถามกลับว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นอิจิกะเลยบอกว่าเธอแอบดูอยู่นานแล้วและเธอก็เห็นว่าเคเนี่ยเข้าไปในห้องของไอโนโคจิดังนั้นนะครับเธอจึงมั่นใจว่าเคต้องอยู่ในห้องแน่นอน อิจิกะนะครับเอายาคุมมาให้บอกว่าเป็นของขวัญแทนคำขอโทษของเธอไอโนโคจิเลยถามว่าเรื่องอะไรนะครับอิจิกะบอกว่ามันเป็นเพราะเธอเนี่ยมีส่วนร่วมในแผนการของโฮเซนที่ทำให้ไอโนโคจิต้องบาดเจ็บและเมื่อเคได้ยินว่าอิจิกะมีส่วนร่วมนะครับเคนะก็สะดุ้งและอิจิกะนะครับบอกว่าไอโนโคจิอาจจะเข้าใจในตัวเธอผิดเพราะเธอนั้นไม่ได้เป็นศัตรูกับไอโนโคจินะครับเธอบอกว่าที่เธอร่วมมือกับโฮเซนนั้นเพื่อให้ไอโนโคจิสามารถมองแผนการออกได้ง่ายขึ้นแต่สุดท้ายนะครับเคเนี่ยก็ทนไม่ไหวและลุกขึ้นมาถามนะครับว่ามันเรื่องอะไรนะครับมันเกิดอะไรขึ้นอิจิกะเลยได้ถามไอโนโคจิว่าไม่ได้บอกแฟนหรอว่าตัวเองเนี่ยถูกตั้งค่าหัวไป20 ล้าน point เคก็ตกใจนะครับกับเรื่องที่ได้ยินอิจิกะนะครับจึงบอกให้เคเนี่ยไปถามไอโนโคจิด้วยตัวเองที่หลังจากนั้นนะครับอิจิกะก็จะอธิบายสิ่งที่เธอคิดและพยายามจะช่วยไอโนโคจิบอกว่าเธอนั้นนะครับใจดีไอโนโคจิคิดว่าอิจิกะเป็นเด็กที่ฉลาดกว่าเด็กสาวปกติมากและเพิ่มความระมัดระวังขึ้นหลังจากพูดจบนะครับอิจิกะขอให้เคเนี่ยไปช่วยชงกาแฟมาเสิร์ฟให้เธอหน่อยเคก็งงนะครับไอโนโคจิจึงบอกให้เคเนี่ยไปช่วยชงกาแฟมาให้หน่อยไม่งั้นเนี่ยเคจะต้องอยู่คุยกับอิจิกะแทนเขาอิจิกะนะบอกว่าเคเนี่ยอย่าใส่ยาปลุกเซ็กหรืออะไรทำนองนั้นลงในกาแฟล่ะเพราะเธอเนี่ยไม่ชอบนะครับเคนะครับก็บอกว่าไม่ทำเรื่องแบบนั้นอยู่แล้วจากนั้นครับเคก็เข้าไปชงกาแฟนะครับอิจิกะนะครับมานั่งดูนะดูว่ากำลังติวหนังสืออะไรกันอยู่ซึ่งอิจิกะก็เขียนคำตอบลงไปทำให้เคเนี่ยโกรธมากและบ่นบอกมาว่าอย่าเขียนอะไรในสมุดของเธอสุ่มสี่สุ่มห้าจากนั้นนะครับเมื่อเคชงกาแฟเสร็จนะครับแล้วเอามาเสิร์ฟอิจิกะบอกว่าขอบคุณและเธอกลับแล้วนะเคก็โวยวายนะบอกว่าไม่คิดจะดื่มนะให้ชงมาทำไมอิจิกะก็เลยยิ้มนะและถามเคกลับไปว่าอยากให้เธอเนี่ยเป็นก้างขวางคอนั่นเหรอนะครับเคก็เลยเงิบนะยอมปล่อยอิจิกะกลับไปเมื่ออิจิกะกลับไปแล้วเคก็บ่นเสียงดังออกมาอย่างหงุดหงิดว่าเด็กปีหนึ่งนั่นมันอะไรกันจากนั้นนะครับเคก็เค้นคอถามไอโนโคจิบอกให้ไอโนโคจิเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เธอฟังไอโนโคจิบอกว่าเขาไม่อยากปิดบังเรื่องที่เกิดขึ้นแต่เขาไม่อยากให้เคเนี่ยต้องกังวลเคก็เขินนะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะบรรยากาศที่กลับมาจูบกันเหมือนเดิมเนี่ยมันก็หมดไปแล้วนั่นเอง ในบทที่3นะครับระหว่างทางนะมีนักเรียนปี1ห้องดีนะครับก็คือนานาเสะเข้ามาทักไอโนโคจิว่ากำลังทำอะไรอยู่งั้นหรอไอโนโคจิก็ตอบว่ากำลังมองดูท้องฟ้าที่สวยงามนานาเสะนั้นที่ได้ยินดังนั้นจึงเข้ามายืนใกล้ๆไอโนโคจิและหันไปมองยังท้องฟ้าเหมือนกันนะครับนานาเสะบอกว่าขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องที่โฮเซนเนี่ยคิดจะทำร้ายไอโนโคจิและทำให้ใครได้รับบาดเจ็บนั่นเองไอโนโคจิบอกว่าไม่ต้องขอโทษหรอกเพราะนานาเสะก็ออกมาปกป้องเขาไว้ในท้ายที่สุดนั่นเองไอโนโคจิได้ถามนานาเสะนะครับว่าการสอบพิเศษเรื่องไล่ไอโนโคจิออกกับแต้ม20ล้านนั้นหมดระยะเวลาลงหรือยังนานาเสะบอกว่ายังไม่จบนะครับแต่เพราะว่าไอโนโคจิรู้ตัวแล้วจึงจำเป็นต้องรอให้ถึงช่วงการสอบพิเศษจากนั้นนะครับทั้งสองนะครับก็คุยกันไอโนโคจิถามเรื่องเกี่ยวกับโฮเซนเรื่องการสอบของนักเรียนปี1นานาเสะบอกว่าการสอบพิเศษล่าสุดของนักเรียนปี1ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนั้นห้อง1ดีได้อันดับสุดท้ายแล้วก็บอกว่าโฮเซนนั้นตอนนี้มีเป้าหมายนะครับก็คือเป็นไอโนโคจิคนเดียวทำให้ควบคุมง่ายขึ้นเยอะจากนั้นคุยเรื่องกับเด็กห้อง 1C นะที่ถูกไล่ออกไปโดยเป็นคนที่มีผลการเรียนในเกรด A ด้วยนานาเสะนะครับบอกกับไอโนโคจิว่าให้ใช้ชีวิตเด็กนักเรียนเนี่ยอย่างเต็มที่เพื่อจะได้ไม่ต้องมาเสียใจตอนถูกไล่ออกนานาเสะนั้นพูดออกมาด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าเธอนั้นต้องสามารถไล่ไอโนโคจิออกจากโรงเรียนได้แน่นอนไอโนโคจิก็ตอบกลับไปว่าเขาไม่มีทางยอมออกง่ายๆนะครับนานาเสะก็ตอบรับและจากไปในห้องเรียนนะครับชบาชิระพูดถึงการสอบครั้งใหม่เป็นการสอบบนเกาะร้างแบบปีที่แล้วแต่มีกฎใหม่1นะครับแข่งรวมกัน3ชั้นปีปี1จะได้แฮนดี้แคปแต่ไม่รู้นะครับว่าคืออะไร2นะครับจับกลุ่มชายหญิงได้สูงสุด6คนและต่ำสุด1คน3ถ้าจับกลุ่มชายผสมหญิงนะครับก็คือต้องมีหญิง2ต่อชาย1คนเพื่อป้องกันการเกิดปัญหา4นะครับสามารถจับกลุ่มต่างห้องได้ในชั้นปีแต่จับกลุ่มต่างชั้นปีไม่ได้นะครับ5รางวัลและบทลงโทษเนี่ยจะหารกันในกลุ่ม6รางวัลแยกเป็นอันดับ1 2และ3ส่วนบทลงโทษนะก็เป็นอันดับ1 2และ3ที่รั้งท้ายเหมือนกันนะครับ7นะครับจะมีรางวัลสำหรับอันดับบน 50% และ 70% 8นะครับคะแนนในการเลี่ยงโทษโดนไล่ออกนั้นนะครับก็คือทั้งกลุ่มเนี่ยคือ6ล้านนะแต่ว่านำจำนวนคนแต่ละกลุ่มนะครับไปหาร6ล้านนะแล้วจะได้รู้ว่าแต่ละกลุ่มนั้นต้องจ่ายคนละกี่ล้านนะครับเช่นนะครับถ้ากลุ่มมี6คนนะครับก็เอา6ไปหาร6ล้านคือแต่ละคนเนี่ยต้องจ่ายแต้มคนละล้านนั่นเองนะครับ10นะครับกลุ่ม5อันดับรั้งท้ายจะโดนไล่ออกนะครับสามารถจ่ายแต้มเพื่อเลี่ยงได้11นะครับมีการ์ด8ใบที่จะสุ่มใน3ชั้นปีหมวดการ์ดหลักนะครับล่วงหน้าคะแนนที่จะได้ตอนเริ่มสอบเพิ่มขึ้น 1.5 เท่าเพิ่มเติมคะแนนส่วนตัวที่ได้รับเพิ่มขึ้น2เท่าครึ่งหนึ่งนะครับคะแนนที่จะใช้จ่ายบทลงโทษเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งใช้ได้เฉพาะคนถือการ์ดฉวยโอกาสเมื่อเริ่มสอบนะครับเลือกกลุ่มมา1กลุ่มจะได้คะแนนส่วนตัวเพิ่มขึ้นครึ่งหนึ่งนะครับของคะแนนที่กลุ่มนั้นได้รับประกันหากผู้ถือการ์ดสภาพร่างกายไม่พร้อมจะได้รับเวลา1วันเพื่อฟื้นฟูร่างกายหากใช้ในทางที่ผิดจะถูกตัดสิทธิ์นะครับหมวดการ์ดพิเศษรวมพลสามารถเพิ่มจำนวนคนในกลุ่มนะครับสูงสุดเป็น7คนสิ้นสุดผลเมื่อประกาศผลสอบไร้ผลนะครับคะแนนที่ใช้เพื่อหลีกเลี่ยงบทลงโทษนั้นเป็น0ใช้ได้เฉพาะผู้ถือการ์ดการ์ดบททดสอบได้รับคะแนนห้องเพิ่ม 1.5 เท่าแต่ถ้าไม่ติด30อันดับบนนะครับก็คือ 30% ของอันดับจะได้รับบทลงโทษนั่นเอง กลุ่มที่ได้ที่1นะครับจะได้คะแนนห้อง300คะแนนส่วนตัว1ล้านกลุ่มที่ได้ที่2ได้คะแนนห้อง200ได้แต้มส่วนตัว500,000กลุ่มที่ได้ที่3นะครับได้คะแนนห้อง100แล้วก็แต้มส่วนตัว 2.5 แสนเฉพาะกลุ่มที่ได้อันดับ1นะครับจะได้คะแนนป้องกันการไล่ออกก็คือ protect point นะครับ1คะแนนถ้าในกลุ่มนะครับมีหลายห้องก็จะหารคะแนนกันไปนั่นเองนะครับหลังจากคุยเรื่องกฎจบนะครับชบาชิระก็เดินจากห้องไปโดยมีโคจิเนี่ยเดินตามไปถามเพิ่มเติมว่าถ้าวันสอบสภาพร่างกายไม่พร้อมจะเป็นยังไงนะเพื่อหาเรื่องอู้งานเหมือนตอนปี1แต่ว่ารอบนี้ทำเหมือนตอนปี1ไม่ได้นะครับถ้าไม่เข้าสอบต้องจ่ายแต้มคะแนน6ล้านนะครับหลังจากที่อาจารย์ไปแล้วนะครับโคจิรู้ว่ามีไอโนโคจิตามมานะครับไอโนโคจิเนี่ยก็แถตามตรงนะครับว่าโฮริตะให้ตามมานะครับโคจิเลยหยอกไปว่าทำตัวลับๆล่อๆเก่งนะเชื่อใจไม่ได้ไอโนโคจินะครับก็ตอบมาว่าเหมือนกันทั้งคู่นั่นแหละหลังจากคุยกันสักพักนะครับโคจิก็เสนอที่จะเข้าร่วมกลุ่มของไอโนโคจิแต่ว่าถูกปฏิเสธนะครับส่วนในห้องนะก็คุยเรื่องจับกลุ่มแบบไหนดีแต่ยังไม่ได้บทสรุปที่ชัดเจนตัดมาที่โฮริกิตะกับไอโนโคจิที่เดินคุยกันโฮริกิตะนะครับไม่มีใครชวนเข้ากลุ่มส่วนไอโนโคจิก็ไม่มีใครติดต่อมานะครับเพราะว่าไอโนโคจิปิดมือถือนั่นเองห้อง 2D ตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีใครจับกลุ่มกันหลังคุยกันสักพักนะครับยังไม่ได้ข้อสรุปอะไรไอโนโคจินะครับจึงแยกตัวออกมา หลังจากนั้นนะครับมีอิชิสกินะครับโผล่มาทักทายไอโนโคจิอย่างสนิทสนมและขอให้ไอโนโคจิเนี่ยตามมาคุยกันเพราะอิชิสกิโทรหาไอโนโคจิไม่ได้ไอโนโคจิบอกว่าจะพาเขาไปขู่เหรออิชิสกิตอบกลับไปนะครับว่าในโรงเรียนนี้ไม่มีใครรังแกเองได้ด้วยหรอกเดินไปนะครับสักพักก็เจอเขากับอัลเบิร์ตนะครับพร้อมกับฮิโยริมาประกบซ้ายขวาลากไอโนโคจิไปคุยตอนแรกนะตกลงกันว่าจะไปคุยที่ห้องของอิชิสกิแต่เจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธว่าห้องรกฮิโยรินะครับเสนอว่าจะช่วยทำความสะอาดให้แต่ก็โดนปฏิเสธท่าเดียวนะสุดท้ายนะครับก็ต้องไปที่ห้องของอัลเบิร์ตนะครับฝั่งอิชิสกินะเสนอว่าอยากให้ไอโนโคจิเข้าร่วมกลุ่มกับห้อง 2B และถึงขั้นจะซื้อตัวนะครับฮิโยรินะครับแอบอึ้งนะเพราะว่าเหมือนอิชิสกิเนี่ยจะชื่นชมไอโนโคจิมากกว่าริวเอ็นซะด้วยนะครับด้านริวเอ็นไม่รู้เรื่องนี้นะครับแต่ไอโนโคจินะบอกว่าขอเก็บไปคิดดูก่อนวันแจกการ์ดนะครับไอโนโคจิได้การ์ดบททดสอบเลยแอบคิดว่าหรือซึกิชิโร่จะวางแผนอะไรเอาไว้แต่ก็ดูโจ่งแจ้งเกินไปนะครับหลังจากคิดอยู่สักพักไอโนโคจิเจอเข้ากับชิโนฮาระก็ทักทายกันตามประสาเพื่อนร่วมห้องและแยกย้ายไปแต่ไอโนโคจิสังเกตเห็นว่าอิเคเนี่ยเดินเข้ามาหาชิโนฮาระอวดตัวเองเรื่องว่าที่ตัวเองเนี่ยมีประโยชน์บนเกาะร้างปีที่แล้วเพื่อที่อยากให้ชิโนฮาระเข้ากลุ่มตัวเองนั่นเองนะครับส่วนชิโนฮาระนะก็เล่นตัวนะครับแต่จู่ๆนะครับคุชิดะเดินเข้ามานะครับแล้วบอกว่าสาวห้องบีเนี่ยชวนอีเคเข้ากลุ่มนะครับอีเครีบไปทันทีชิโนฮาระเลยหัวเสียจากนั้นนะครับชิโนฮาระไปเจอกับโคมิยะห้องบีนะกำลังนั่งเศร้าอยู่แล้วก็ชวนคุยกันนะครับโคมิยะเนี่ยเรียกชิโนฮาระด้วยชื่อตัวนะครับต่างจากอีเคที่เรียกด้วยนามสกุลตัดมาที่โฮริกิตะนะครับที่คุยกับไอโนโคจิเรื่องการ์ดเธอบ่นว่าไอโนโคจิสวยมากที่ได้การ์ดใบนั้นแล้วแขวะไปว่าจะทำยังไงกับการ์ดใบนั้นก็สิทธิ์ของเขาละกันทางด้านของชิโนฮาระนะครับกลายเป็นว่าชิโนฮาระเนี่ยจับกลุ่มกับโคมิยะเรียบร้อยอีเคที่เดินกลับมานะครับก็หัวเสียทันใดเพราะตัวเองเนี่ยปฏิเสธสาวห้องบีไปนั่นเองไอโนโคจิกับฮิราตะนั้นเลยเดินมาเจอนะครับก็เห็นว่าท่าไม่ดีเลยวางแผนที่จะช่วยอีเคเพราะว่ากลัวที่อีเคจะอกหักและทำอะไรบ้าๆส่วนโฮริกิตะจะพยายามแนะนำห้องว่าจะเพิ่งจับกลุ่มกันเพื่อให้อีเคเนี่ยได้มีเวลาชวนชิโนฮาระมีพูดถึงซากุระนะครับตอนนี้จับกลุ่มกับฮารุกะและอากิโตะเรียบร้อยแล้วส่วนเคเซหรือว่ายูคิมุระนะครับยังหากลุ่มไม่ได้สักพักไอโนโคจิแยกตัวจากฮิราตะออกมาเพราะรู้สึกว่ามีคนสะกดรอยตาม คนที่สะกดรอยตามมานะครับคือมัตสึชิตะนะโดยเธอเนี่ยเสนอตัวที่จะขอเข้าร่วมกลุ่มไอโนโคจิเพราะคิดว่าทุกคนเนี่ยรู้ว่าไอโนโคจิมีการบททดสอบเลยไม่มีใครชวนแต่ใจจริงนะครับเธอเนี่ยเชื่อว่าไอโนโคจิมีโอกาสได้อันดับที่1เลยจะขอมีส่วนร่วมด้วยนั่นเองส่วนไอโนโคจินะครับรู้ว่าอีกฝ่ายคิดอะไรอยู่แล้วด้วยความระแวงนั้นเลยบอกว่าขอคิดดูก่อนไอโนโคจินะครับติดต่อกับอิชิสกินะครับให้นัดมาเจอกันและถามเรื่องโคมิยะแต่ระหว่างคุยกันนะครับนิชิโนะนะครับซึ่งอยู่ห้อง 2B เหมือนกับอิชิสกิก็โผล่มาแจมนะครับอิชิสกินะครับแนะนำไอโนโคจิคร่าวๆว่าไม่ค่อยมีคนคบมักอยู่ตัวคนเดียวนะครับนิชิโนะนะครับก็แปลกใจที่เห็นอิชิสกิเนี่ยสนิทกับไอโนโคจิที่อยู่ห้องอื่นไอโนโคจินะครับเลยบอกว่าที่นัดเจออิชิสกินะครับเพราะว่าอยากถามเรื่องโคมิยะกับชิโนฮาระอิชิสกิที่สนิทกับโคมิยะนั้นบอกว่าหมอนั่นนะครับเป็นคนดีไม่มีปัญหาอะไรแต่แอบเคืองนะครับถ้าเกิดมีแฟนก่อนตัวเองนั่นเองเลยโทรไปถามนะครับและเช็คว่าทั้งคู่เนี่ยยังไม่ได้คบกันตัดมาที่เคนะครับกับไอโนโคจิว่าจะจับกลุ่มกับใครเคนะครับเสนอตัวแต่ไอโนโคจินั้นปฏิเสธส่วนเคนะครับได้การ์ดฉวยโอกาสเจ้าตัวนะครับก็บ่นว่าไม่มีประโยชน์อะไรกับตัวเองเลยแล้วถามไอโนโคจิว่าจะเอาที่1มาได้ไหมนะครับไอโนโคจิบอกว่าไม่แน่ใจเคพูดขึ้นว่าถ้าไอโนโคจิชนะก็ดีเท่ดีออกแต่ถ้าได้อันดับหนึ่งเนี่ยยิ่งประกาศเป็นแฟนลำบากนอกจากนี้นะครับเคกังวลว่าตัวเองเนี่ยอาจจะโดนไล่ออกด้วยไอโนโคจิบอกว่าจะหาเงินมาเปย์ให้ได้นะครับถ้าเคโดนไล่ออกต่อให้ต้องขายการ์ดที่มีอยู่ก็ตามซากายนี่นะครับเรียกอิจิโนเซะมาคุยพูดต่อหน้าตรงๆเลยนะครับว่าอีกไม่นานห้อง 2C ของอิจิโนเซะเนี่ยล่มแน่นอนนะครับไม่มีคนที่มีความสามารถโดดเด่นแบบห้อง 2A ของเธอหรือว่าห้องริวเอ็น 2B นะครับหรือว่าแม้แต่ห้อง D เนี่ยก็ไม่มีเหมือนกันนะครับอิจิโนเซะนะยอมรับว่าไม่รอดแน่แต่จะพยายามโดนซากายงิตอบกลับไปอีกว่าพยายามไปก็ไม่มีประโยชน์และเสนอให้ร่วมมือกับตัวเองดีกว่านะครับถ้าสอบครั้งนี้นะครับผ่านก็ฉุดกลุ่มของอิจิโนเซะขึ้นมาได้ด้วยถึงจะตามห้อง 2A ไม่ทันแต่ก็ยังดีกว่าลวกไปห้อง D อิจิโนเซะนะครับสงสัยว่าซากางิเนี่ยจะได้อะไรนะครับเธอบอกว่าตัวเองเนี่ยขาพิการได้สถานะกึ่งถอนตัวมาตอนนี้รวมกลุ่มกับฮาชิโมโตะและคามุโระแล้วอยากได้คนที่มาเป็นกำลังเสริมจากห้องของอิจิโนเซะพวกชมรมกีฬานะครับที่เธอเลือกอิจิโนเซะนะครับเพราะว่าสามารถไว้ใจได้ระดับหนึ่งอิจิโนเซะรู้ว่าห้อง 2A นะครับก็ไม่เป็นหนึ่งเดียวกันแน่นอนทว่านะครับอิจิโนเซะก็ตอบตกลงและขอการ์ดรวมพลจากซากางินะตั้งกลุ่ม7คนขึ้นมาบทที่4นะครับโฮเซนเนี่ยที่ก่อเรื่องมาเยอะจนโดนห้องอื่นเนี่ยแบนและปี1ห้อง A หรือห้อง B ห้อง C เนี่ยจับกลุ่มกันเองโดยตอนนี้พวกเขาได้แอบนัดเจอกับยากามิทาคุยะจากห้อง 1B ที่มาพร้อมกับริคุห้อง 1C ส่วนโฮเซนนะครับที่ตอนคุยกันเนี่ยโดนเหม็นขี้หน้านะครับเพราะว่าไปก่อเรื่องทำคน2ห้องนี้โดนไล่ออกมาแล้วหลังจากทะเลาะกันสักพักหนึ่งนะครับโดยรวมนะครับคือเด็กปี1เนี่ยกลัวว่าปี2กับปี3จะได้เปรียบเลยพยายามที่จะร่วมมือกันโฮเซนยอมตกลงแต่ต้องจัดกลุ่มแบบที่โฮเซนเรียกร้องอิจิกะนะครับที่นัดเจอกับโฮเซนนะครับหยอกโฮเซนเล่นแต่โฮเซนเนี่ยไม่เล่นด้วยแถมตอบกลับไปว่าเป็นผู้หญิงก็ชกได้เหมือนกันโฮเซนนะครับให้อิจิกะเข้ากลุ่มด้วยโดยอีกคนในกลุ่มก็คือนานาเสะนั่นเองข้อเสนอของอิจิกะนะครับคืออิจิกะจะขอเงินรางวัล20 ล้านคนเดียวส่วนชื่อเสียงเนี่ยให้โฮเซนโฮเซนตอบตกลงหลังจากแยกย้ายกันนะครับนานาเสะเนี่ยถามว่าคิดดีแล้วหรอที่ให้20 ล้านกับอิจิกะไปโฮเซนตอบว่าคนรับเงินรางวัลเนี่ยมันจะจ่ายหรือไม่จ่ายก็ขึ้นอยู่กับโฮเซนโดยที่โฮเซนวางแผนจะเล่นงานทั้งไอโนโคจิและริวเอ็นในการสอบครั้งนี้เลย ตัดมาที่ไอโนโคจินะที่กำลังนั่งเล่นกับกลุ่มเพื่อนจู่ๆคุชิดะเดินมาบอกว่ามีรุ่นน้องอยากคุยด้วยทำเอาซากุระเนี่ยหึงนะครับแต่คุชิดะบอกว่าเป็นนักเรียนชายเลยพากันโล่งอกนะครับเป็นนักเรียนปีหนึ่งนะครับชื่อว่าทาคุยะยากามิรุ่นน้องที่โรงเรียนเก่าของคุชิดะนะครับเขามาบอกไอโนโคจิเรื่องกฎของการสอบพิเศษปีหนึ่งที่ตั้งค่าหัวไอโนโคจิเนี่ยที่จะไล่ไอโนโคจิออกนั่นเองนะครับยากามิบอกว่าตัวเองไม่สนใจเรื่องเงินรางวัลแต่คิดว่าไม่แฟร์ถ้าไอโนโคจิไม่รู้อะไรเลยโดยที่มีคุชิดะเนี่ยยืนฟังอยู่ด้วยคร่าวๆนะครับคือคนที่เข้าร่วมนะครับปีหนึ่งเนี่ยมีห้องละ1คนยกเว้นห้อง 1D นะครับที่มีโฮเซนกับนานาเซตัวนางุโมะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสอบครั้งนี้ระยะเวลานะครับจนถึงเริ่มเทอม2ไม่มีบทลงโทษถ้าใครเอาเรื่องนี้ไปเผยแพร่หลังจากแยกกับยากามินะครับไอโนโคจิถามคุชิดะว่าจะหาทางไล่ยากามิออกด้วยไหมคุชิดะตอบว่าแน่นอนรวมทั้งไอโนโคจิและโฮริกิตะด้วยหลังแยกย้ายกันนะครับไอโนโคจิเจอเท่ากับปี1ห้อง 1C ก็คือซือบากิที่ขอให้ไปพบกับริคุโดยริคุนะครับต้องการให้ไอโนโคจิเนี่ยช่วยเล่นงานโฮเซนเพราะเครื่องที่โฮเซนทำให้เพื่อนตัวเองเนี่ยโดนไล่ออกสาเหตุที่เลือกไอโนโคจิเพราะคิดว่าไอโนโคจิต้องมีอะไรพิเศษสักอย่างแถมไอโนโคจินะครับยังจับคู่กับโฮเซนในการสอบครั้งก่อนด้วยซึ่งโฮเซนนะครับไม่น่าจะยอมจับคู่กับคนธรรมดาแน่ๆไอโนโคจินะถามว่าตัวเองจะได้อะไรนะครับริคุนะครับเลยตอบกลับไปว่าตัวเองก็เล็ง20 ล้านเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ใช้วิธีรุนแรงให้ไอโนโคจิยอมช่วยตัดไปที่รองประธานปี3นะครับคิริยามะไม่พอใจเรื่องที่ไอโนโคจิเนี่ยพาโฮริกิตะเข้าสภานักเรียนและเรียกไอโนโคจิมาคุยบอกว่าอย่าขวางตัวเองที่จะโค่นนางโมะแต่ระหว่างที่คุยกันนะครับปี3ห้อง B คิริวอินที่นั่งอยู่ใกล้ๆเข้ามารวมวงด้วยคิริยามะนะครับบอกว่าไม่ต้องไปสนใจก็ได้นะครับเพราะว่าเธอนั้นก็เหมือนโคเอนจินั่นเองนะครับถ้าได้ดูจากแอป OAA แล้วเป็นนักเรียนที่ได้รับผลประเมินสูงเลยทีเดียวนะครับคิริยามะนะครับเตือนไอโนโคจิว่าจะไปยุ่งกับเธอจะดีกว่าแล้วเดินจากไปหลังจากนั้นนะครับคิริวินเนี่ยได้ชวนไอโนโคจินั่งคุยเพราะเกิดสนใจในตัวไอโนโคจิขึ้นมาถึงจะไม่ได้คำตอบอะไรมากมายจากไอโนโคจิก็เถอะแต่เธอนะครับก็รู้สึกว่าเขาไม่ใช่เป็นคนธรรมดาแน่นอนหลังจากแยกกับไอโนโคจิไปนะครับคิริยามะกับนางโมะเนี่ยได้มาหาคิริวินนางโมะสงสัยว่าทำไมคิริวินที่หมดความสนใจในตัวเขาเนี่ยและอดีตประธานนักเรียนมานุบุเนี่ยถึงสนใจในตัวไอโนโคจิขึ้นมาคิริวินตอบกลับไปว่าเพราะเขาน่าสนุกกว่านางโมะที่หมดความน่าสนใจไปแล้วนะสิแล้วเตือนนางโมะอีกว่าอย่าไปสนใจลูกน้องมากนักให้มุ่งหน้าไปข้างหน้าดีกว่าแต่นางโมะเนี่ยบอกว่าไร้สาระบทที่5นะครับไอโนโคจิเจอเข้ากับคันซากิห้อง 2C ที่ห้างคันซากินะฮะเริ่มไม่ไว้ใจที่จะตามอิจิโนเซะและขอความช่วยเหลือจากไอโนโคจิในการเกลี้ยกล่อมอิจิโนเซะนะครับให้เปลี่ยนแนวทางแต่ไอโนโคจิปฏิเสธบอกว่าอิจิโนเซะนั้นทำถูกแล้วและบอกว่าเรื่องของห้องตัวเองต้องจัดการด้วยตัวเองหลังจากแยกกับคันซากิไอโนโคจิก็ไปรวมกลุ่มกับริวเอ็นและคัตสึรางินะครับริวเอ็นเนี่ยชวนให้คัตสึรางิเนี่ยหักหลังห้อง 2A มาร่วมกลุ่มกับตนในการสอบคัตสึรางินะครับถามกลับว่าเขาเนี่ยจะได้อะไรกับการหักหลังของห้องตัวเองริวเอ็นนะครับเสนอว่าจะซื้อตัวคัตสึรางิด้วยแต้ม20 ล้านให้ย้ายมาห้อง 2B เพื่อที่จะได้เล่นงานซากางิง่ายๆแต่คัตสึรางินะครับสงสัยว่าทำไมต้องชวนไอโนโคจิมาฟังด้วยริวเอ็นนะครับเลยบอกไปว่าคนที่ทำให้มันเนี่ยสงบปากสงบคำก็คือไอโนโคจินั่นแหละคัตสึรางินะครับถึงกับอึ้งส่วนไอโนโคจิก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่ก็น่าสงสัยนะว่าทำไมต้องให้ไอโนโคจิเข้าร่วมกลุ่มด้วยริวเอ็นบอกว่าให้ไอโนโคจิเนี่ยมาฟังเผื่อไว้เฉยๆและตั้งใจจะขอซื้อการ์ดบททดสอบจากไอโนโคจิ 500,000 แต้มไอโนโคจินะครับตอบตกลงแต่ว่าต้องเพิ่มข้อเสนออีกอย่างคือต้องแลกการ์ดครึ่งหนึ่งกับการ์ดฉวยโอกาสที่เคถือด้วยหลังจากแยกกับพวกริวเอ็นนะครับไอโนโคจินะเจอเขากับอิชิซากิอิชิซากินะเป็นห่วงเรื่องที่บุกิเนี่ยไม่มีเพื่อนคบกระทั่งตอนนี้ยังไม่มีกลุ่มเลย ไอโนโคจินั้นเลยคิดอะไรบางอย่างออกเลยบอกจะช่วยเรื่องนี้เอง และไอโนโคจิก็พาโฮริกิตะมาเจอเข้ากับอิบุกินะครับโฮริกิตะนะครับก็ยังไม่มีกลุ่มเหมือนกันคิดจะฉายเดี่ยว แต่ไอโนโคจิย้ำไปว่าเมื่อปีก่อนสภาพร่างกายย่ำแย่จะต้องถอนตัวอิบุกิที่เห็นหน้าโฮริกิตะนะครับก็ไม่คิดจะเข้ากลุ่มเด็ดขาดแถมท้าดวลอีกด้วยโฮริกิตะเลยงงๆว่าทำไมต้องยึดติดกับตัวเองขนาดนั้นบทสุดท้ายนะครับอาจารย์ชบาชิระเนี่ยกังวลเรื่องที่ไอโนโคจิเนี่ยจะลงไปฉายเดี่ยวอีกรายแต่ก็เปลี่ยนใจไอโนโคจิไม่ได้ หลังจากนั้นนะครับอาจารย์นะครับก็พูดขอร้องกับทุกคนในห้องว่าอยากให้กลับมาที่ห้องเรียนนี้ครบทุกคนโคจินะเดินไปทักโฮริกิตะนะครับเขาเสนอว่าตัวเองจะช่วยได้ผลการสอบเป็นที่น่าพึงพอใจในการสอบครั้งนี้และกับการที่ตัวเองจะไม่ทำอะไรเลยจนจบการศึกษาโฮริกิตะนะครับไม่ตกลงและเพิ่มข้อเสนอคือต้องได้ที่1เท่านั้นและต้องยอมช่วยเหลือห้องนะครับเวลามีการสอบพิเศษโคจินะคิดว่าโฮริกิตะเนี่ยโลภมากแต่ก็ตกลง ตัดมาที่สกิชิโร่นะครับที่ยืนคุยกับนานาเสะนะครับโดยให้เธอเนี่ยไล่ไอโนโคจิออกในการสอบบนเกาะร้างนี้เอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปนะครับปี 2 เล่มที่2นะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ